มือมืด พี่ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสองริมมูลนะครับเด้อมาออกกำลังกายยามมื้อแลงครับ พึ่งพึ่งเฮ็ดเวียกแก่แล้วครับ
บอกดังไรกัน
พึ่งเฮ็ดเวียกแก่ครับ ผมเปิดตัวเลยนะครับเด้อ เอาเอาใหญ่ลูกหนึ่ง ออกกำลังกายให้เบิ่งครับ ปิ๊บๆมาตรงกันนะ
เป็นผู้ใส่
จุบจุบจุบ จับข้อหลอกจับข้อหลอก ฮึบฮึบ จิกิ้วแม่ของแหย่งนะครับฮึบ ฮึบฮึบ ตัวกิ้วเบิ้งกูนะ ฮึบ โอ้ย เกินไปหูนะ เกินไปหูนะเนาะเกินไป ออกออกกำลังกายแนวหนึงครับ บ่บ่ได้มาเตะดูนะครับ มามามา เอาอีกลูกนึงไปเทวะ โอ้โห ส่งให้ได้นั่น ไหลมาไหลมาไหลมาคุณนาไหลมา เดี๋ยวครับ ขาขาเลย ยิ่งยิ่งไหนวะล่ะ
ไหนไหมกูเดียวมึง
ซ้ำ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 นะ ตีบอลกันนะครับ
ไปมาได้มา
กิ้วหุดแม่งแง่ง
ก็มันเห็นมันเห็น ต่อขยับไปอีก
มาเดี๋ยว
มันต้องมีไฟอีก
ไปเปิดไฟมันปะ
เปิดจะได้เขาตัดล่ะ
ไฟตัด แต่คือจากว่าเขาตัด
ตัดแล้ว
เห็นปะ
เห็นพอดี
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
ได้ไร
ฮึบ ฮึบ ตบครับ โอ้โอ้ไหล ไหลโคตรหูนะครับ
โอ้ยให้วันจะบอก
พี่ดาบมันบัดครับ
ขาก็ได้
เต็มไปหมดนะ เตะบอลนะผมได้อากาศดีนะครับ เดี๋ยว
ครับ อย่าบอกคุณ
เก็บตีหนึ่งเรื่องเนาะ
นี่ไปแล้วมึงไปอยู่หาอะไรมาอีกตัว อะไรมาเหมือนกัน จะเขากล่องพอดี ได้ไปเชียงแกงกู
หนึ่งสองสาม
แห้งโห
อย่างบ่
ได้ยากหน่อย
พ่อได้เป็นผู้ประตูแชมป์โลกเว้น พ่อได้พ่อได้ไปเตะน้ำเขาอยู่ครับแบบนี้ บอลดีดบอลดีด
เอานี่ โอ้ขอบเฉย
ไอ้ยะ ยะยะยะ
ไปดิกู
โอ้ย คิวคิวแบบบูด เอ้ยในหน้าหุ่นอะ
กูถือกล่องนี้ ไปแล้วมาเถอะนี่
ไหนบ่
ไปมาแถวนี้ แหงยิ่งกับถึง
โอ้โคตรสวยเลยครับ แต่มันก็บ่สวยนะครับมืดแล้ว
ไปคำคำ อะไรมือเนี่ยไป
เก็บเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บ ไม่ได้ไม่ได้ เกิดไปใช่ปะ
โอ้ เหมือนจะตื้อไปเลย
กำลังกลับบ้านครับ อู้ไม่ได้ เตะซ้ำนี่ก็เมื่อย นี่ครับบริเวณโรงเรียนครับ มันเตะอยู่โรงเรียนนะครับ
เกือบแต่เกือบที่ดำมากล่องนี่เลยว่ะ
บ่จับมันมันมันบ่ได้เมื่อมันเลย
เรือน้ำมันใส่เลย
ครับ
โอ้ยิงเขาอย่างไหมยิงออกอย่างไรดู ออกเฉย
เอาเขาก็ออก บอลมาเลยสิ สรุปว่าได้เฮาสิได้เมื่อหน้าบ่นี่ มาขอให้ไปพ่นป่อง แล้วหอดอุบลน่ะเดี๋ยวนี้หอดสะพานบ่ดินแล้ว เพราะเพราะว่าน้ำน้ำท่วมบ่ดินแล้วเดี๋ยวโค้งมาทุกคน โค้งมาเจ้า
โอ้โหกูบ่หูเรื่องเลย
ฮะ
กูบ่หูเรื่องเลย
บ่ฮู้เรื่องหยังแล้วเราเราเราสิหอดเดี๋ยวนี้ แล้วสิกักกักโตอยู่บ้านหรือกักโตอยู่นะอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้
กูบ่หูเรื่องเลย
ฮู้ได้เนี่ย อันดับแรกเฮาสิไปเอาตู้ลำโพงแล้วเขาเฮือนก่อน สองตู้พุ่น
เข้าไปอ่านแล้ว
กระตากก็กระตากเอาแนวหุ่นนะ
ของเงินมึงเหรอ
แมน
แม่นอยู่กูเอาของเงินหรอก
โว้ย เดี๋ยวเรามาจ่ายเงินก่อนแล้วจะเอาของให้เรา
ตายหรอกเรื่องงานกัน
อุ้ยยิงอ่านยังแต่ว่าเราเบิร์ตบาทอะ หาพันกว่าแล้ว <laughs> ถือของใส่น้ำโพงแล้วนี่
อืมคิดเงินอยู่ที่ไหน
ผมว่า
เดือนสามสี่หมื่น
ผมว่าดีดีอยู่แต่แต่ถ้าเก็บเงินซื้อของแบบนี้เนาะ เป็นว่าเป็นเป็นเป็นตาหาอยู่ เอา
โอ้ยมันกูเลยเปิดไฟทางเลย
มานี่คำนะครับ มาคอยติดตามคลิปอีกเด้อครับเด้อ
แม่เกือบมีขึ้นเลย
อยู่ดีสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันใหม่เมื่ออื่นครับ
แต่เพ่งอ่ะ ซื้อมาตั้งแต่